จริงๆตอนตอนนั้นเองมันใจหายยังไงบ้าง
มันมันดุ้งห้าซี่เลย
อืม
มันมันเป็นมันขี่กันอย่างเงี้ยห้าซี่แต่ดีมันไม่แตกมันไม่หักนะ
ไม่มีอาการอะไรแบบแป๊บๆหรืออะไรอย่างงี้แล้วเลย
ไม่ ไม่หรอกมีแต่การหนวกหูเมียมันบ่นกันนั่นแหละครับ
เกี่ยวข้องกับเรื่องซี่โครงซี่โครงก็บ่น
ไม่เนี่ยจะจะจะอันนี้อันนี้ไม่แตกหรอกสมองเลยจะแตก พอ
เรางั้น
กินยาอยู่ประมาณสักเดือนหนึ่งนี่แหละก็รู้ว่ามันเข้าที่เข้าทางแล้วก็ไม่กินต่อไงก็เลย
อืมอืม
แต่มันดีขึ้นแล้วดีขึ้นดีขึ้นมากแล้ว
แล้วตอนนี้กระดงกระดูกตอนนี้เข้าที่
ดีขึ้นแล้ว ดีขึ้นแล้ว
ค่ะ
ดีขึ้นมากๆเลยครับ
อืมจริงๆตอนตอนนั้นเองมันใจหายยังไงบ้าง
มันมันดุ้งห้าซี่เลย
อืม
มันมันเป็นมันขี่กันอย่างเงี้ยห้าซี่แต่ดีมันไม่แตกมันไม่หักนะเพราะต้องรอให้มันเข้าที่
ค่ะ อืม
ถ้ากินยาแก้อักเสบไปรอให้มันคืนตัวของมัน
ค่ะ
สักเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนมันก็คืนตัวแล้ว
เอออย่างลูกชายเองบอกว่าเราค่อนข้างจะดื้อแบบไม่ค่อยฟังตามคำคุณหมอบอกอะไรอย่างเงี้ย
มันก็มีบ้างบางทีเป็นคนดื้อมันก็ไม่ชอบกินยาไง
เออ
คิดว่ามันเอ๊ะมันมันเดี๋ยวมันก็คืนตัวของมันเองแหละพอมันกินบ่อยๆเข้ามันก็ยาอักเสบแบบมันก็
เออ
คนไม่ชอบกินยา
เออ
ตอนนี้ใช้ชีวิตลำบากไหมคะพี่หม่ำระวังใช้ชีวิตยากขึ้นไหม
ใครนะฮะ
เจ็บอยู่ไหมครับ
เพราะยัง
ไม่ไม่ไม่ก็เดินเหินสะดวกกระโดดได้ปกติแล้ว
อืมอืมมัน
ก็ก็ปกติแล้วแหละก็หมดปกติแล้ว
อืมมันไม่มีอาการอะไรแบบแป๊บๆหรืออะไรอย่างงี้แล้วเลย
ไม่ ไม่หรอกมีแต่การหนวกหูเมียมันบ่นกันนั่นแหละครับ
บ่นบ่นว่าไงบ้างคะบ่นว่าไงบ้าง
หนวกหู โอ้ยทุกเรื่องเรื่องเก่าๆก็ขุดมาบ่น
เออ
เรื่องแต่สมัยไหนมันก็บ่นอยู่นั่นแหละ
เออ
ไม่อยากเถียงกับมัน
ไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องซี่โครงซี่โครงก็บ่น
ไม่เนี่ยจะจะจะอันนี้อันนี้ไม่แตกหรอกสมองเลยจะแตก มันจะแตกอืม
เออเห็นบอกว่าเข็ดมากเลยตรงพื้นนั้นก็คือลาดใหม่
เมียมันทุบเลย
เออ
พอล้มปั๊บเมียมันทุบออกหมดเลยมันไปเอาหินที่เป็นเป็นทราย
อ่าอ่า
เป็นเป็นแบบคล้ายๆเป็นหยาบๆอ่ะ
อ่า
ออกเลยทีนี้ก็จะไม่จะไม่หัวแตกแล้วที่จะเข่าแตกใช่ไหม คือมันเป็นเป็นเป็นแค่มันสักๆ
<laughs> เออ
เท้าสักเท้าอ่ะ
ถ้าสะดุดลงไปคือคูดเลย
คือก็คือเข่าแตกอ่ะ
เออ
แต่ในหัวไม่แตกคือเข่าแตก
เออเออแต่ดีขึ้นไหมคะพอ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 จับเรางั้นิ
พอก นยาอยู่ประมาณสักเดือนหนึ่งนี่แหละก็รู้ว่ามันเข้าที่เข้าทางแล้วก็ไม่กินต่อไงก็เลยแต่มันดีขึ้นแล้วดีขึ้นดีขึ้นมากแล้ว
อืมอืม ไม่แต่พออืม
พี่หม่ำระวังตัวเองมากขึ้นไหมคะพอเรา
มันอายุมากด้วยจะเดินจะเหินมันก็ต้องระวังนะเดี๋ยวนี้ แล้ว คนที่ ล้มในห้องน้ำคนที่อายุห้าสิบขึ้นไป
อืม
ระวังด้วยนะผมเตือนเตือนเตือนนะผมก็จะลื่นหลายครั้งนะ
อืม
ผมก็ทุบมาก่อนก่อนนั้นห้องน้ำเนี่ยให้มันเป็นทรายให้เป็นเป็นเป็นด้านด้าน
อืม อืม
หยาบๆแล้วก็ไม่ควรล็อกห้องน้ำด้วยนะ
อืม
ผมว่าบางที ป๊อกไปเรียบร้อยนะ
อืมอืม
บางทีมืด จอดำไปเลยนะบางที
อืม
ระวังตัวกันด้วยคนที่อายุห้าสิบขึ้นไปเนี่ย
อืม
แล้วกินเกินก็ระวังกันด้วยเดี๋ยวนี้อาหารมันไม่เหมือนเมื่อก่อน
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะตอนนี้ก็คืออาจจะต้องระวังตัวตัวเองมากขึ้นเหรอคะว่าเวลาจะเดินทางไปไหนอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ใช่ แล้วช่วงนี้ก็ ก็แทบจะไม่ว่างวันนี้ก็มีละครอีกเรื่องหนึ่งของช่องเนี่ยช่องเนี้ย
ค่ะ เออช่องไหนนะยี่สิบเท่าไหร่นะ
ในช่องเนี้ย ในยี่สิบสามเนี่ย
ยี่สิบสาม
ละคร
<laughs> เออ
อืม
ค่ะ
ตอนนี้คือทำงานไม่ได้พักเลยใช่ไหมคะพี่หม่ำ
เอ่อมันจะแต่ช่วงนี้เมื่อก่อนได้พักอาทิตย์เป็นอาทิตย์ใช่ไหมแต่ตอนนี้พอมีหนังของตัวเองด้วยซึ่งจะปีหน้าก็มีหนังตัวเอง
อืม
แล้วปีนี้ก็มีละครจะต้องจบภายในพฤศจิกายนนี้
อืม
ธันวาก็จะเริ่มแล้ว เรื่องพี่วิสิตนี่แหละอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
เร็วๆนี้ครับ
ค่ะ
อย่างละครเรื่องละครนี้มันจะแง้มๆนิดนึงได้ไหมว่า
ละครก็เดี๋ยวคอยติดตามครับ
เออ
ตอนนี้เป็นละครบ้านๆนี่แหละสไตล์สไตล์ผม
อืม
ก็เป็นเรื่องแรกก็ยุ่งๆหน่อยผมไม่เคยทำละครไง
ค่ะ เล่นเองด้วย
จะเล่นเองกำกับเองผู้จัดด้วย
กำกับด้วยเออ เออ
produce เองอีก
บทเหรอคะบท
ยากยากกับการทำยากกับการทำหนังไหมพี่
บทเองอีก ยากสิทำหนังมันทำหนังมันง่ายนี่มันมีมันมีมันมีเรื่องเดียวเนี่ย
อืม
เปิดออกมามันก็เจอเห็นหมดแล้ว
อืม อืม
แต่นี่มันถ่ายไป ย้อนมาย้อนไปย้อนมาย้อนไปประสาทจะเจ๊งนี่ เพราะมันเหมือนหนังยี่สิบเอ็ดเรื่องยี่สิบเอ็ดตอนน่ะ
เออ เออ
ถูกไหมตอนตอนมันสี่สิบกว่านาทีเกือบห้าสิบนาทีอ่ะ
เออ
ต้องทำการบ้านเยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ
ถ้าทางจะเข็ดในละครเนี่ย
เออ ต้องต้องมีใครมาช่วยหรืออะไรไงไหม
เป็นเรื่องแรก
มันก็มีคนช่วยนะแต่ว่าเราต้องจำความจำเราต้องดีด้วยไง
พี่หม่ำ อืม อืม
เพราะบางทีเราถ่ายตอนที่สี่ไปถ่ายตอนที่สิบเก้าอย่างเงี้ยแล้วมาถ่ายตอนสิบเอ็ดแล้วมาถ่ายตอนที่สองอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อืม
มันต้องนึกภาพ
ต้องให้ continue ได้
เออมันนึกภาพไอ้ไอ้บทของมันให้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 ทัน
อืม
ทำไมพี่หม่ำอยากทำละครล่ะคะ
คืออยากลองดู ดูที่มันจะชอบไหม
อืม
แต่ยังไม่รู้ตอนนี้เริ่มไม่ชอบแล้ว
<laughs> ยังไม่ได้ออนเลยนะพ่อ
เริ่ม ยังไม่ออกแล้วเริ่มไม่ชอบแล้วแต่ว่าไม่ไม่แน่เพิ่งถ่ายไปได้สัก
ไม่ชอบแล้ว เออ
สามตอนเนี่ยสองสามตอนแล้ว
เออ
สองสามตอนแล้วแต่ว่าไม่แน่สักสักสิบตอนสิบตอนอาจจะชอบมันก็ได้
เริ่มเออ อ่า
ไม่แน่ไม่แน่อาจจะมีเรื่องต่อไป
เออต้องรอดูอนาคตตรงนั้นเออ
ครับครับครับ